เอ้ยมีลูกมีหลานจะเป็นดีค่ะกันยาย
ยายอยู่มาตายง่ายเลย อืม
ให้เห็นอย่างเศร้าให้
สวัสดีค่ะ สวัสดี FC โอ๊ตเยาชาแนลนะคะ วันนี้วันแม่นะคะมาไหว้แม่ แต่ยังไม่ให้แม่วันนี้
โอ
ได้ของมาให้แม่ด้วยนะคะ
้
มันไม่ใส่
คนละพันเหมือนนี้นี่
ฮะ
คนละพันเหมือนนี้
ย่างขอเป็น
จริงหน่อยใจยิงใจยิง
อันนี้ของพี่นาง
เป็น
พี่นางโอนมา1,000แล้วมาฝากมาไหว้คุณแม่ว่าสัน
พี่นั่งแล้วทำแบบหมู่บ้าน
ไปถอดมาให้แล้วเด้อพี่นางขอบคุณพี่นางด้วยนะคะ พี่สาวโอนเงินมากมือขึ้นนี่ คุณว่าอัน นี้ของเราเนาะ
อ่า
เดี๋ยวเราจะหมายร่วมกันไปเลย
จ้า
สอง อันนี้
ตอนไทยแล้วเนี่ย
อันนี้ก็ได้ไหมเดี๋ยว
ฮะ
ใช่กันอยู่บ่เออเรือบ่
เอาใช่กัน
เออเดี๋ยวต้องทายหายที่หลัง
สอง
คือเซนตาบักเลย
นะติดตามกันเลย ถือว่านี่
อาจจะถือนี่ เสื้อค่ะ ลูกมาสีชมพู
เ
ต้องเอาสีชมพู
เอา
มาว่าแม่
ลูกมากวนแม่มาช่วยแม่แม่โซแม่มากแม่ โอ้ย
เสื้อหายใจเด้อ
เบสมาบายไม่
ชุดนี้ก็เสื้อ
เบส
พี่กายนี่ชุดนี้เสื้อหายพี่กายนี่หรอ
ไปประมาณก่อนเลย
เจ้าพวกยังผิดเครื่องชุดนี้เป็นมัน ชุดเสื้อหายพี่กายชุดนี้เสื้อหายพี่กาย
ป้า
ไปตัดไม้ได้นี่
ทางนี้ทั้งผมที่หลัง
มาแม่มาแม่ลูกหนูมัน
เอา
เวลาบ่มากก็บ่เป็นหยัง
ไป
แม่เจ้ามีที่ไหนกันเนี่ย
เบสเบสบ่หงยินบ่แม่เว้าเบส
เด้อครับ
ลูก
มีแต่ความสุขความเจริญ
มีแต่ความสุขความเจริญความเจริญสุขภาพร่างกายแข็งแรงทุกกันนะคะลูกเต้าก็ได้หาเงินหาทอง มันมามี FC
เดี๋ยวนะ
แม่หลายๆแห้ง เรียนหนังสือเก่งๆแล้วนี่
มันจะเป็นไร
แล้วก็หมายแม่ตอบ สุขภาพแข็งแรงอยู่ลมโพลมใส่ลูกให้ลานไปด้านโดนเศร้าเก็บเศร้าปวดขากระไดย่างหันกุนกุน เศร้าไปเก็บเฮ็ดกระได
เจ็บเสื้อปวด
อันนี้คือเสียว่าฝาก ใส่เบิ่งไงใส่แบบว่า
โอ้ย
มันเป็นเสือ ใส่ในเด้อสื่อมากนะ
เออซุบๆโหลดก็ได้ เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพันหอดคิว
เอาไว้มันกระดุมละ
เดี๋ยว
เวลาวายที่ละลูก
พันหอดคิวแม่ตอบห้องเสียว่า
เออได้อยู่ตัวละจี
มาอยู่ยาย
ยังหยังตัวใหญ่อยู่
สี
เออ
สีเราก็คักเนาะ
สีงาม
สีเรา
มักสีนี่
เออคืออยู่ดอกบ่เท่าดอก
เรื่องไม่ใช่กับสีชมพู
ยุ่งมาเป็น
โตแล้วพันเหมือนได้นี่ซื้อแล้วใส่เด้อ
ใส่อยู่เออมันเป็น
แพงนะ ผ่าไฟแท้
ซื้อมาแต่เส้นทันเอาอย่างเส้นทันอุบล เอองามงามใส่คือตัวไหนโอ้ยลายยังไงแล้ว
ไว้ได้ครับผม ไว้ไว้
มือหานกมือหา
มาไงลูก
นั่งไป เงินก็อยู่นี่นะกัน
อ๋อพี่นางฝากมา1,000เด้อ
พี่นาง
พี่นางฝากมา1,000 บาท
มาลูกมามาลูกอย่ามาหนูอย่ามา
ฝาก
ขึ้นเป็นลอยเท่าพันเท่าเลยนะ
ฝากมาไหวเนี่ย
เอาไปลูกอยู่ในหันได้ยาย
จ้า
ขึ้นนู่นล่ะ เอาแม่ตอบลูก
บาย
บายเรื่องหนังสือจริงๆอายุมันคนยืนยังเป็นพ่อลูกได้ ร่างกายแข็งแรง
อยากกับพี่กันเด้อเลี้ยงลูกเลี้ยงเต้าหาเงินหาทองให้มันมา
เฮ็ดเจียวดีเด้อเฮ็ดเจียวละลายเพื่อนสู่ตาย
หาเงินหาทองมันมา มีรถมีเรือสู้หมูได้
บินได้เกียรติ
สีแดงเนี่ยสีแดง
เก่งเด้อลูกเด้อ มานอนนี่ก็เรียนหนังสือเก่งมานอนนี่นอนบักหลาเก่งมาลูกหลาไปโรงเรียนลูก
เก่ง
เป็นเจ้าเป็นนายเด้อลูกเด้อ
เก่ง
ครับใช่ไหมลูก
ครับ เก่ง
แม่
ทุบอีกแก้วทุบไหม เออ
ไป เดี๋ยว ใส่เจ้าของนี่
กินบุญจ้ะ
เออปลายอยากบุฟเฟ่ต์บ่
มองค่ะ
แม่กินบุฟเฟ่ต์ก็อยากกินทานแล้ว
มาแรกมายังสิภาพไปแล้วไม่ยังสิ
เดี๋ยว
แม่เนาะ
วันแม่แม่เลี้ยง
ไม่ยังสิเลี้ยง
แม่แม่สีเลี้ยงสมองสิไปหาหมอประมาณหมอมาเลี้ยง
รูปต้นขาบ่ไปยังมาแรงเขาเปิด
เปิดคำโพดเปิดโพงม่วงผมแม่
หมอเข้าหอด2 ทุ่ม
เฮ้ยอะ
เขาไปหมื่นเลยท่านหนึ่งเขาไปหมื่น
หมอไหน
มาแม่
หมออันหมอตาเจ้าละแม่หมออันโสพลละ
เฮ้ยกับฝากมาไหวได้
อันละพญาโสพลตัวนั้น
ที่ข้าแม่ไป
เออพญาโสพล
เขาค่าเฮ็ดเบียกเขาบ่ได้มา
อันละพญาโสพล
เอาเงินภายใน1,000
แม่คือกันเงินน้อง
โอ้ย
มันบอกเอามันบอกเป็นแบ่งเศร้า
มาไปถ่ายก่อน
จากนั้น
เร็ว
ผมยังไหวไหว
พอมันข่อยแบ่งซื้อที่กันแบ่งร้อยเอาให้
ไม่หรอกเนาะ
แบ่งเศร้า
ไม่ไม่ลูกมาไหนแม่อีกไม่ไม่ลูกแม่นี่เร็วเอาหน่อยกี่ไปใส่
ไปเล่นแล้วไปเล่นแล้ว
น้องมือได้หวานไหม
มาหนังก็ไปย่านอยู่อยู่
เรียนได้ไหมลูก
<laughs>
เออยกตอบ
โอ้
สีปาก
ข้าลังไว้รอบบาทดิ
ค่านางไหวเศร้าบาทมาได้
ถึงไหนเอ้า
เศร้าบาทเย็น
โอ้ยสิบายอยู่
สุขภาพแข็งแรงได้ยาย
แข็งแรงได้ยาย
ก่อนยืนยืนน้ำหลวงน้ำหลานไปโดนโดน
ปากประเดี๋ยวคือ
เอานี่อีก500
โอ้วันนี้เนาะ
เรื่องนี้เก่งๆเด้อพี่ตำรวจเด้อ
โอ้จะบาทละยายนะบังก็เลยบาท
ไปทำแม่เตี่ยเมื่อไหร่
โอ้ยายยิงยายยิงพี่น้อง
เออคือหาลูกกับของได้บ่
นั่นไหน
พี่น้องพี่
ให้ยายขึ้นเด้อ
ดีป่ะยายดีได้ยายยิง
โอ้ยปวดปวดปวด
ให้แล้วหลานยาย
หายแล้ว เราลูกอีกรอบ
อร่อยไหมยายเนาะ
หายแล้วได้แล้ว เออหายแล้ว
ก็เหมือนคุณแม่อีกคนนึงนะคะ คุณหนากับนีลาเพื่อนกันอยู่น้ำบาท
เนี่ยมันยังหอม
เป็นเมียคุณหนาหอม
มา
เป็น
นี่ใบมันเอารอดกันไปเศร้า
โอ๊ต
ลาวให้แม่ยืนนะ
ไม่
เขาบอกว่าอยู่นี้
เฮ้ยฝันเขาอยู่
เออ
ไปเลยลูก
ก็อยู่กับว่า
พี่แม่แม่
ก็เงินไว้ด้วย
สู้แม่แม่อยู่พูด
เอาย่ายิงคือโบขึ้นนั่ง
ได้
ไปแล้ว
เหลือสองแม่นี่
เหลือสอง
เหลือสองโถ บอกจะหัวเหลือสองโถ
เอามาใส่นี่ทีละแต่สองคนพอดีตัว
มันหยิบเอา
เอาไปกับสียิบเอาคุณ
เก็บเอาแต่เงินหาหมด
ไปพวกว่ายังจะไปแล้วคนก็
เอาหวานพ่อรวดกัน
โอ้ยบ้า
เอาเอาไป
เราคนตัวจะไหวพวกจังไหน
เอาหวานเนี่ยดีกว่า
เขารัก
ฮะ
ไปสุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำรวยร่ำรวย อยู่น้ำลูกน้ำหลานโดนโดนเด้อยายเด้อ อันนี้
ว่าแต่
น้องกันเลยยาย
ร่างกายยาย
ร่างกายแข็งแรง
นี่ ได้อีกนี่ได้บางหลายพี่ใครเห็นอย่าง
สุขภาพแข็งแรงเลยย่าเด้อ พ่อหลานไข่เด้อ
ตื่นว่าแต่ไข่มันตื่นตันมันก็ดีใจเด้ ตาอ่อนได้จังเลย
ไปย่ายร่ำรวย สุขภาพร่างกายแข็งแรง อยู่น้ำลูกน้ำหลานจังสีให้ลูกให้หลานได้ไหวหลายๆจังสีตลอดเด้อ
เลี้ยงลูกเลี้ยงเต้าไปนั่นลูกหลานที่หลานคือกันแล้วลูกเด้อ น้องนี่นะอายุมันขวัญยืน ร่ำรวยร่ำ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 จ้ำร่ำจ้ำทุกคนเด้อ
สุขภาพแข็งแรงเด้อเบิร์ดซื้อย่ายให้ร้านเดี๋ยวบายไปทุกปีทุกปี
พูดภาษาอย่างแบบยาย
ที่แม่ตายให้เลยจะตายคนตัว
โอ้ยมีลูกมีหลานจะมันดีค่ะก็ยาย
ให้เห็นอย่างเศร้าให้
ห้าโมงไปได้เหมือนทางค่ะ
ห้าโมง ดีมันดีดีใจลูกดีใจลูกดีใจขึ้นเลย
ฮักซ้ำแม่เบิร์ดทุกคนอ่ะพี่น้อง
ดีค่ะ
เป็นใหญ่เป็น
มีเป็นใหญ่มูค่ะ
กะล่อง กับกะล่องมาหาบุรีกับ
กินห้องน้องเบอร์
ใหญ่ไง
ที่ลูกหลานสู้เลยดีใจค่ะพี่น้อง
ที่แรกว่าจะจัดวันแม่สิไปล่ำเลยบ่ได้จัด
นี่เลยมาอยู่
ไปล่ำอันสุวรรณ
วันนี้ไปล่ำอยู่ใส่สุวรรณเหรอ
ความอบอุ่นของครอบครัวนะคะไหวแม่
มื้ออื่นยังสิจัดวันแม่ให้
มื้ออยู่ติ
มื้ออื่นอยู่
ก็มาบอกไว้ไหวมื้ออื่นเสร็จแล้ว
เอาบอที่แรกมัน อันบ้าล่ำแล้วสิไปกรุงเทพโลด14มีงานกรุงเทพบ้านนั่นนี่ตาบ่สบายก็สิกลับมาสักวันตัว
เป็นไข่
ได้ออกมาบ่ล่ะออกมา
ออกแล้ว
โอ้ไข่อยู่เด้อ
ใครอยู่เหรอว่าแข็งแรงก็ดอก
ขึ้นไปบ่มีไข่มีไข่สามหา
โอ้เขาลง
หลานเดี๋ยวเนี่ยเด้อมื้อ
นอนลงมา
เขาลงมาเมื่อไปเยี่ยมหมอหาร เป็น
สำหรับคลิปนี้นะคะพามาคุยนี่เมียกับหมายใช่พี่น้องเนี่ยแต่ถ้าว่ามีละสิเสียใจภายหลังนะคะแสดงความอบอุ่นกับครอบครัวคลิปนี้เอาไว้สวัสดีพี่น้องเจอกันใหม่สวัสดีค่ะ